ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Brooklyn at Ekkamai ครับผม
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของร้านนี้คือเป็นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้าง
อ๋อจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ ผมกับน้องชายผมเนี่ยเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ตั้งแต่ก่อนแต่งงานเลย plan กันไว้ว่าจะเปิดร้านทำผม แล้วพอดีสองคนได้แต่งงานแล้วแล้วก็มีหลานให้ผม
อ่
อ่า
อ่า
า
แล้วหลานก็ชื่อ Brooklyn
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเป็นหัวแก้วหัวแหวนของทุกคนที่นี่
อื
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องสาวผมพูดบ้างดีกว่า
ม เออ
พูดเกี่ยวกับ Brooklyn แล้วกัน
ค่ะเออ
เออ
ค่ะร้าน ลินนะคะ เป็นร้านบริการ
คือจริงๆผมว่าส่วนตัวผมก็
วงจรเลยค่ะมีทั้งซาลอน
ชอบแนวแฟชั่นอยู่แล้วนะครับเราก็คิดว่าเราเปิดร้านทำผมทั้งทีแต่ว่าจริงๆนอกจากเรามีบริการให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการแล้วเราก็อยากจะนำเสนอสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นแนวทางให้กับลูกค้าด้วย
อืมแล้วสิ่งที่ลูกค้าเข้ามาแล้วจะได้อะไรไปจากเราบ้างคุณเจเค
ได้ความสวยความหล่อความเท่แหละ
อ่า
อ่าว่ามาที่เนี่ยคุณจะได้อะไรกลับไปนอกจากความสวยความหล่อแล้วมันมีคอนเซ็ปต์เพราะร้านที่นี่คือสวยมากแล้วคอนเซ็ปต์
และความสวยความหล่อกลับไปค่ะ
อืม
เท่มากค่ะ
อืม
ก็จะได้ new look กลับไปต่างชาติ
อื
ใช่
ม
ก็คืออยากปรับอะไรก็เข้ามาหาส่วนมากลูกค้าประจำเก่าๆ เขาชอบเปลี่ยนลุคอยู่แล้ว พวกเราจัดตามคิวเลย
อืม
ฉันอยากเปลี่ยนลุคแบบนี้แบบนี้แบบนี้พวกเรา
แล้วมีไหมที่แบบว่า มีไหมที่เขาบอกว่ามาปุ๊บว่าอ๋อพี่จัดให้หนูได้เลยพี่เปลี่ยนให้หนูได้เลยเราจะดูยังไงจากการจัดให้เขาเปลี่ยนในเป็นบุคลิกเป็นหนึ่งบุคลิกใหม่ของเขา
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละคน
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้ว Brooklyn เนี่ยจะเปลี่ยนให้เลยนะ
อืม
Brooklyn จะต้องดูความเหมาะสมของ customer ทุกคน
ครับ
บางคนเนี่ยรุ่นใหญ่แล้ว แต่ว่าฉันอยากจะดูที่มัน younger ขึ้น
อืม
อยากจะดูทันสมัยขึ้น แล้วก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองจากยกตัวอย่างอย่างเดือนนี้เนาะเดือนนี้ลูกค้าจะทำวิ่งแบบเปลี่ยนลุคกันเยอะมาก
อืม เออ
ต่างชาติก็ชอบทำสีผมเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนบุคลิกตัวเองอย่างเช่นเนลอย่างเงี้ยจากคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยก็มากลายเป็นแฟชั่นจ๋า
อืม อืม อืม
ออกไป
อืมแนวแฟชั่นก็ต้องมาใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
อยากถาม
แป้ง
อะไรผู้
น้อง
ค่ะ
บริหาร
แป้ง
แม่
สวยๆของเรานะว่า ทำยังไงลูกค้าถึงต้องสวยกลับไป
อืม
ก็เนี่ยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเข้ามาที่ร้านมานวดหน้าก่อนเลยค่ะ
อืม อ่
เ
มาแบบ
า
ออ
รีแลกซ์ หน้าก่อนเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่เตียงสระผมเลยค่ะแล้วก็สระทำผมต่อได้เลยแล้วก็ในขณะที่ทำผมอยู่นะคะทำเล็บด้วย
ค่ะ
อ่
ค่ะ
เอ
มาดูไป
า
อ
พร้อมๆกันได้เลยค่ะสวยครบ
ครบ
สวยจบ
สวยสวยจบครบเลยค่ะ
สวยจบเลย
ครบเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
ต่อเลยค่ะลูก
ค่ะแม่
เออ ไม่ก็กำลังตื่นเต้นเลยว่าคุณเจเจหล่อมาก
ตื่นเต้น ก็จะบอกว่า
อ่า
เออ จริง
ผู้บริการที่
ผู้บริหารที่เขาหน้าตาดีอย่างนี้เลย
ผู้บริหารที่หน้าตาดีแล้วก็แบบว่าวัยที่แบบหลากหลายแล้วอย่างเงี้ยค่ะนอกจากที่แบบว่าสมมติว่ามาแบบ เขาแบบไม่รู้เลยอะว่าอย่างที่แม่บอกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะบางทีเขายังค้นหาไม่เจอนี่เราแบบเราช่วย
เป็น เออ อืม
ดีไซน์ให้
แนะนำ
อืมดีไซน์
ดีไซน์ให้ทันทีเลยครับผม
ดีไซน์ให้เลยทั้งหมดเลยนะ
ใช่
นิวอยู่จริงๆแล้ว
นิวยู
ไฮไลท์ที่เนี่ยที่มาที่เนี่ยคือแนะนำเลยว่ามาที่ ต้องมาที่นี่เท่านั้นน่ะ
ต้องทำเลย
ต้องที่นี่
เอา จริงๆนะร้านเราเนี่ยเด่นคือไม่มีพลาดนะ
อ่า
ไม่มีพลาดเลยใคร
ค่ะ
อืม
เดินเข้ามาคือทุกคนยอมหมดอย่าง last night เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการรับ booking แค่ booking สุดท้ายคือ 2 ทุ่ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานเนี้ยคือมาอยู่กันยาวเลยอยู่กันจนเกือบดึกเลยคือฉันต้องการเปลี่ยนลุคเป็นลูกค้าคนจีน
อืม อืม
เมื่อวานนี้คือได้สีออกไปแบบมีความสุขคือพวกเราทุกคนทำงานดึกก็มีความสุขไปด้วย
อืม
ใช่ happy ไปด้วยค่ะ
อืม เออร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ปกติแล้วเรา standby ไว้ที่ 9 โมงถึง
ค่ะ
3 ทุ่ม
อืม
อืม
จะมีพนักงานสลับกะกันทำงาน
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เปิดสายหน่อยเพราะว่าทำงานกันดึก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทำงานกันดึกช่วงนี้
ใช่ทำสี
แต่ถ้ามี booking ถ้าลูกค้าอยากมาช่วงไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้
ยาว
อ่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่
ครับ
เปิดร้านด้วยใกล้ opening ร้าน่ด้วยมีอะไรมีโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าบ้าง
ใช โปรโมชั่นอะไร ค่ะ
สำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือคนที่ดูเทปนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มีโปรโมชั่นนวดหน้านะคะ1แถม1เลยค่ะใช้ product ของฝรั่งเศสเลยนะคะแล้วก็จะมีทำสีแต่เป็นสีพื้นนะคะได้ค่ะใน
อืม
อืม
ราคา 1,990 บาทค่ะแล้วก็
อื ม
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องเจ
ยังไงคะ
ถ้าใครได้ดูรายการ
อ่า
เออ
นี้นะ
อ่า
อ่า
ลดไปเลย 20%
อ่
ว้า
แต่ต้องบอกนะว่าเห็น
า
เกมเล่า
จากสื่อนี้
อ่าว้าว
แค่นั้นเองให้เลย 20%
ให้ไปเลย
ว้า
ให้เลย
ว
ใช่
20%
ได้
ครับ
20%
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรใดๆ
เออ
ใช
ก็ตาม
เออ
อืม่
ไม่รวมกับโปรโมชั่นที่เรามีอยู่ใช่ไหมคะอ่า
ไม่รวม แต่ว่าคุ้มกับโปรโมชั่นนะเนาะน้องเจเนาะ
ใช่
อืม
คุ้มกว่า
ใช้ได้ทุกบริการเลยใช่ค่ะทุก
เออใช่
อืมอุ้ยรถ
แผนกเลยค่ะ
ทุกแผนกเลยนะคะ
อ๋อตอนนี้เรามี gift voucher ด้วยนี่ใช่ไหม
อ่า
ว้า ว
เรามี gift voucher ให้กับ
ยังไงคะยังไงจะให้คนที่ดูไลฟ์สดหรือ
ลูกค้า ให้เป็นของขวัญเนี่ยเนาะเป็น
อ่า
gift voucher
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
อ่ะบอกได้เลยราคามีเท่าไหร่บ้าง
อ่ะ นะ
ตอนนี้ gift voucher นะครับก็คือว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วถูกใจแล้วกันในการเปิดประสบการณ์ตัวเองที่ร้าน Brooklyn นะครับเราก็มี
เออ
การทำ gift voucher ในราคา 15,000 บาท 25,000 บาท
อืม
แล้วก็ 50,000 บาท
อืม
ว้าว
แล้วก็นอกจากนี้ครับในช่วงวันปีใหม่ต้อนรับคริสต์มาสนะครับสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนลุคอยาก เปลี่ยนแนวของตัวเองนะครับ เราก็มี gift set ละกันสำหรับทั้งผู้ชายผู้หญิง สามารถดูได้ตามInstagram Facebook แล้วก็ TikTok ของที่ร้านได้ครับ
โอเคค่ะฝากช่องทางการติดต่อได้เลย
โอเค
ค่ะก็จะมี Line แอดนะคะ Brooklyn A8 ค่ะ BROOKLYN A แล้วก็8นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โครงการตั้งอยู่ที่ at เอกมัยนะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะมีที่จอดรถให้ด้วยค่ะ สังเกตง่ายๆก็คือจะมี KFC อยู่นะคะ ร้าน
ร้านเดียวเลยที่นี่
ใช
ใช่
่
อยู่ตรงกลางเลยนะคะแอเรียดีมาก
ร้านเรามีฟรีค่าจอดรถให้5 ชั่วโมง
โอ
ใช่ครับ
ใครอ้ยากทำอะไรไม่ต้องไป worry เลยเรื่องการเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของการจอดรถ
เออโอ้โหเลิศอะ เลิศมากทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจากฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
มีอยู่
สักคนละหนึ่งข้อ
ค่ะ สุด
ได้ครับ
น้องเจก่อนเลยครับ
เออ
ก็ ยังไงก็อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็คือฝากน้องใหม่อย่างร้าน Brooklyn at Ekkamai ด้วยนะครับ จริงๆพวกเราก็อย่างที่พี่รุธกับน้องแป้งบอกไปแล้ว จริงๆอ่ะเราอยากที่จะทำให้เวลาลูกค้าเดินเข้ามาในร้านแล้วเรากลับออกไปเขากลับไปด้วยรอยยิ้มกับมีประสบการณ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว อันไหนเป็นข้อดีข้อเสียก็สามารถแนะนำให้ทางร้านสามารถปรับปรุงได้ในอนาคตครับ เราจะได้ take care กันไปยาวๆ
เล
เออ
ยครับ
ค่ะมั่นใจนะคะยังไงเข้ามาที่นี่ก็จะต้องได้ความสวยความหล่อกลับไปแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะร้าน Brooklyn at Ekkamai ค่ะ
ส่วนตัวพี่รุธเอง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเรา
พี่รุธก็อยากจะฝากถึง ทุกคนที่ดูในรายการตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะดูดี ทุกคนอยากดูดีแน่นอนแต่ว่า how I know that ทุกคนไม่รู้แน่นอนว่าฉันจะต้องทำยังไงผมแนะนำเลยมาที่ Brooklyn ไม่ว่าจะเป็นสาวสวยสาวหล่อหนุ่มหล่อหนุ่มสวยมาได้ทุกเพศทุกวัยรับประกันได้ว่า จัดให้เต็มแน่นอนเปลี่ยนบุคลิกภาพให้แน่นอนครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ
หนึ่งสองสามมินิฮา
เฮ้ยเขาบอก
ค่ะ นะคะ
ใครเห็น